สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นายพลคนบึงกาฬครับผม มื้อนี้มาได้สัมภาษณ์อาครับผมอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ ปุ๋ยทางดินทางใบเพิ่นใส่จั่งใดเพิ่นดูแลทุเรียนจั่งใดนะครับผม อันเอาครับ
ครับ
เอาปุ๋ยหยังใส่ครับทางดินนี่
ก็ ปุ๋ยเคมีแหละครับ
สูตรใดครับ
สูตรใด ผมจำบ่ได้คือกันครับ
15 15
สูตรเสมอ
สูตรเสมอนะครับเนาะ
ครับแล้วทางใบเด้ครับ
ทางใบผมก็ฉีดไอ้ พ่นดินทองนะครับ
ดินทอง
ครับ
อ๋อครับ
เป็นดินทอง
พ่นจักมื้อพ่นเทื่อหนึ่งครับ
ผมเคยประมาณช่วงนี้อยู่ประมาณ10 มื้อบางเที่ยก็อาทิตย์หนึ่งก็
ครับ
มันก็จำมือบ่ได้ชัดเจนคือพ่อกับมันห่างๆแน่ก็ฉีด เฮาก็เบิ่งตามทุเรียนนะครับ มันก็ น่านถอดยอดแน่เฮาก็ เริ่มมาฉีดให้มันเลยจังซี่นะครับ
ครับผม
เราต้องเบิ่งต้นทุเรียนพร้อมก่อนสิ
ก็ถือว่ายอดมันโอเคอยู่เดะครับยอดใหญ่งามดีอยู่
ครับครับถ้าจังซี่ผมก็สิ
กำลังขึ้น
พักฉีดไปก่อนถ้าตอนยอดอ่อนนี่
ครับ
ใบมันเปลี่ยนมาก็เติมอีกครับ
แล้ว พวก ยาแมลงเด้ครับใช้จั่งใดนี่
ยาแมลงนี่ผมเติมไปตลอด เติมไปพร้อมใหญ่ฉีดดินทองนี่ผมก็เอายาแมลงเติมน้ำ
ครับ
แต่ว่าเติมบ่ถึงปริมาณว่าหลายนะครับ
อ๋อใช้ร่วมกันไปเลย ครับผม
ใส่ให้มันหน่อยให้มันได้กินว่าบ่ให้แมลงมารบกวนซื่อๆนี่
ครับครับครับ
ครับ
สังเกตเบิ่งบ่มีร่องรอยของแมลงกินเลย
ครับ
ก็ถือว่าเก่งอยู่เดะนี่
<laughs>
ที่เฮ็ดนี่
ก็เบิ่งใบทุเรียนมันนะครับถ้าแมลงกวนแน่ก็
ครับ
ต้องหายาฆ่าแมลงหนักๆแน่อีก
ครับ
เพิ่มปริมาณก็ดีนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้มันก็ เบาๆลงนะใส่หน่อยๆเพราะมันมีกินกับพ่อ
ครับ ทุเรียนนี่ได้ปีแล้วบ่ครับนี่เฮ็ดจั่งใด ปีกว่าแล้วแม่นบ่
ปีหนึ่ง
ปีครับปี
ปีหนึ่งเดือนได้ปีเดียวได้ปีกับ1
กว่าเลยเด้
เดือน
ปลูกปีกายนี่กายแล้วครับนี่เกือบปีครึ่งแล้วไป
ครับโอ้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่างามแล้วครับผม
ครับ ครับเกือบปีครึ่งแล้วนี่
ครับได้ส่ำนี้ถือว่างามแล้ว
เพราะว่าปลูกช่วงไอ้ฝนมาที่แรกปีกายนี่
กำลังสิแตกยอดขึ้นอีก
ก็ใส่ปุ๋ยไปได้3 มื้อนี่แหละครับนี่
ครับ
เพิ่มเติมปุ๋ยมาอีก
ช่วงนี้ก็ได้ให้น้ำคือเก่าแม่นบ่
ให้ครับถ้าฝนบ่ตกคืนหนึ่งปุ๊บผมสิขึ้นเลยให้น้ำมันทันที
ครับ ครับครับ
ขันบ่ให้น้ำเฮาก็บ่เบิ่งรถดินมันสิแห้งไว เพราะว่าตอนนี้มันมักน้ำเปียกชื้นอยู่เรื่อยๆนะ
ตัวนี้ก็เป็นดินทรายเนาะทุเรียนดินทรายครับผม
ครับ มักน้ำแต่ว่ามันบ่ให้น้ำขังมันบ่อยากให้น้ำขังอยู่เลาะมันนะ
ครับ
แต่ว่ามัก ให้น้ำอยากเล่นอยู่ตลอดในใจเพิ่นนะ
ครับ
แต่ว่าบ่ให้น้ำขังอยู่เงานี่สิมีปัญหาเลยคันน้ำขังอยู่โคนนี่คือ เจริญเติบโตนี่ยาก
ครับ
บ่ใหญ่
ไฟทอปธอราเข้าพร้อมพู้นแหล้ว
ครับ
ครับ
ถ้าแม่นน้ำที่ไม่มีน้ำก็อย่าขอแต่ว่าบ่ให้ขังเลาะหากเพิ่นสิหากินอยู่นี่
ครับ
บ่มีปัญหาเลยใหญ่เลยคือเก่า
วิธีการก็คือ ก็บ่ได้ยกโคกสูงปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
ครับเบิ่งพื้นที่เฮา
ครับ
พื้นที่อันนี้มันแบบว่ามันอยู่เนินอยู่แล้วนะผมคิดว่าน้ำสิบ่ขัง
ครับผม
ก็เลยบ่ได้อยากเฮ็ดสูงเกินประมาณ
ครับ
เพราะว่า คันเฮาน้ำขังหลายมันก็ยามนั้นมันเอาออกยาก
อืม
คันฮู้ว่ามันนั่น ขังอยู่รอเหงาแล้วมันสิเต่งยากนะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดสูง
คือว่าบ่ให้น้ำขังได้เลยว่าเถาะ
ครับ
ทางดินมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก
ครับ ได้ใส่ชีวภาพอยู่บ่ครับนี่
ได้รองพื้นบ่ฮึกี้
ทางดิน
ตอนปลูกบ่
เออ
ตอนใด
ครับแต่ตอนปลูกก็ได้แล้วก็เท่าปานนี้แหละ
บ่ได้ใช้
เริ่มต้นนี่บ่ได้รองบ่ได้หยังครับก้นหลุมปลูกก้นหลุมแล้วก็ บ่ได้หลุมเลิกดอกก็เฮาเอาพื้นดินเดิมเป็นพื้นตีนมันนะ
อ๋อครับ
ผมเฮ็ดนะก็พูนดินใส่พูนดินใส่ก็
ครับครับคือเอารถดันเข้าเลยบ่รึจั่งใด
ครับ ว่าลัง บ่ครับ คนนี่แหละครับ
คนนี่แม่นบ่
ต้องแรงงานคนนะครับ
ปาดโธ
แต่ว่าอันนี้รถอยู่คู่ใหญ่นี่รถอยู่
่ ครับผม
ตอนปลูกนะครับเฮาสิ
ครับ
ไอ้เอาเลาะๆใกล้ๆนี่ละกวดกวดกวดเข้าหากันถุงยางมันนะ
ครับ ครับ ระบบน้ำก็บ่มีปัญหาตั่วบ่
ปลูก บ่ครับบ่ ระบบน้ำผมก็ใส่น้ำห้วยนี่แหละครับแต่ว่า
ครับ เพียงพออยู่แม่นบ่
บ่ให้น้ำไหลเข้าไหลออกได้ใส่แบบ แต่มันต่างหากนะขันไว้อย่างดีเลย
ครับใช้ไฟฟ้าบ่รึจั่งใด
ปั๊มนี่ครับปั๊มไอ้ Honda เฮานี่แหละครับ
อ๋อปั๊มอเนกประสงค์
ครับ
อ๋อครับ
ใส่น้ำมันเบนซินน่ะจังว่านั่ง
แปลงนี้ปลูกจักไร่ครับนี่
ว่าปลูก2 ไร่นะครับ
2 ไร่แต่ว่ามันมีอยู่สองแปลงแม่นบ่ครับ
ครับ มันมีอยู่สองแปลงแปลงนั้นนี่ไร่หนึ่ง
อืม
แปลงนั้นทดลองว่าซั่นบาดว่ามันพอกระเทินเริ่มปลูกใหม่มันได้เสียเวลาเดะปลูกไร่หนึ่งก็เสียเวลา
ครับ
ก็เลย
สาเหตุที่มันบ่งามทีแรกๆมันเป็นนำหยัง
มือใหม่เด้ครับบ่รู้จักแหล้วว่ามันสิเฮ็ดก็เฮ็ดไปตามผู้เพิ่นมาแนะนำเพิ่นมาชี้แจงก็
อ๋อมือใหม่ ครับ
บางทีมันก็ใส่ยาหลายเกินประมาณบาดมันก็อยู่อีก
ครับผม
ขึ้นน้ำบ่เรียกเวลาก็อยู่อีกไว้
แม่น
เวลามาขึ้นน้ำนี่ร้อนๆก็มาขึ้นมันก็กลายเป็นร้อนเป็นลวก
มัน ทุเรียนนี่มันจำเวลามันเดะ
ครับ
คือกันกับเรากรีดยาง มันจำเวลาที่เราสิเฮ็ดมัน
ครับ
คันเราเฮ็ดผิดเวลามันก็ คือว่าหั้นล่ะ มันสิมีผลกระทบโลด เพราะว่ามันเคยได้กินตอนใดมันก็ต้องกินตอนนั้น
ครับ
ครับ
ก็ฟังคำมันเป็นหยังมาก็เอิ้นหมู่เพิ่นมาเบิ่งช่วยแหล้วผู้เพิ่นเคยเฮ็ดมาก็เฮ็ดไปตามเพิ่นบอกเออมันดีขึ้นก็แก้ไขไปเรื่อยแหล้ว
ครับผม ครับ ตัวนี้หากับไปสามใหม่บ่ครับนี่
แม่น
ครับครับ ตามวังไอ้นี่วังไอ้เกี่ยวข้าวแล้วนี่ ว่าเอาลองมาสามเบิ่งว่าซั่น
อืม ครับ
ตามมันคนง่าย
สามก็สามผิด <laughs> เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกยังเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกอยู่
สามผิดหมายความว่าจั่งใดสามผิด
แบบว่าเอาดินข้างนอกมาลองเบิ่งนั่นนะ
โอ
มาใส่ลองเบิ่ง้ปึ๊บ มันผัดแห้งเร็วว่ะมันบ่แม่นแนวว่ะขึ้นน้ำเวลาให้น้ำมัน
ครับ
หมู่เขาก็ยังเก็บความชื้นอยู่แต่ว่าตัวที่เอาดินมาจากข้างนอกมันแห้งว่ะ
ครับ
คือมันซับออกเลยซับออกเลยจังนะบ่คือกลนเอาน้ำบ่นี่เข้าหากันนี่
มันเป็นลักษณะของดินเหนียวบ่ที่เอามาใส่
หินครับหินปนทราย
หินปนทราย แต่ว่าน้ำหั้นบ่อยู่แม่นบ่ครับ
ก็มีเหนียวแหน่เล็กน้อย น้ำบ่อยู่ แบบขึ้นไปปุ๊บเปียกอยู่ไปคมมันก็แบบดินเป็นตมเลยล่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าเวลา น้ำหยุดปุ๊บมันสิแห้งลงพร้อมบาดก่อนหมู่เลยนะ
มันเป็นนำหยังนี่เป็นนำน้ำบ่
ผมก็ยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่ครับ
ใบมันคือเป็นจั่งซี้ครับ
นี่ล่ะของก็เห็นคือกันนี่ของก็เบิ่งคือกันนี่ ฮู้แต่ว่าเป็นใบเหลืองๆอยู่
สรุปเลยมันเป็นคล้ายๆ
ก็ยังบ่ทันได้ฮู้จักนี่ครับนี่
แม่นเพลี้ยสนิมบ่
บ่ครับผมว่าเป็นนำน้ำน้ำสนิมน้ำคำ
แม่นก็เคยไปถามมาคือกันเพิ่นก็ว่ามันเป็นนำน้ำ
ครับ แม่นครับ
ค่ำก็สิแม่นอยู่น้ำบ่แต่
ใช้น้ำตัวใดนี่ครับ
ป่านี่ค่ำ นี่ครับบ่อน้ำ
โอ้น้ำสานี่ มันเป็นน้ำคำเดะเป็นลักษณะนี่
แต่ว่าก็
แต่ว่าน้ำค่ำอยู่หั่นบัดคือจังค่ำคักอีหลีน้ำ
ครับ
หม้องต่ำๆลงหั่นไหลออกไป
คือน้ำห้วยปกตินี่ ใช้บ่ได้เดะตามที่ผมไปเบิ่งหลายๆสวนแล้วนี่
ครับ
แต่ว่าต้นนี้มันเป็นต้นสามมันเป็นเบี้ยมันซื้อมานำป้านำเพิ่นมันเป็นใบดำมาเลยแหม
ก็เป็นหมอนทองอยู่แม่นบ่นี่
แม่นอันโมซัมซุงก็ใบดำคือกัน
ป่วย
สังเกต
แสดงว่าน้ำเดะนี่
ป่วยเพิ่นป่วย
เป็นนำน้ำ
เป็นน้ำบ่ครับ
คันเป็นน้ำคำนี่มันสิมาเคลือบไว้โลดเดะ เคลือบบ่ให้ปากใบเปิดได้
ครับ
เวลาได้แสง มันสิดูดน้ำดูดปุ๋ยบ่ได้นี่
แม่น
ดูดได้มันก็น้อย
ครับ
ครับ มันมีสองสีเลย
แต่ว่าเป็นหยังมันคือเรียกเป็นต้นเป็นมันก็บ่เป็นคือกันเบิด
คันว่าเป็นนำน้ำติ
แม่น
น้ำคือ นี่น้ำแม่งเขาเบิ่งก็ได้ครับ
มันเป็นนำต้นสามใหม่เด้ค่ะว่า
ย่างไปเบิ่งสระน้ำไปซั้น
ตอน
น้ำนี้
ซื้อเบี้ยมาก็เป็นจั่งซั้นล่ะเป็นดำดำ
น้ำนี้คือว่าลองเบิ่ง ว่าน้ำตัวเทิงมันน้ำปลาไหลเข้าได้เนาะ
ครับ
ตัวเทิงนี่ยากอยู่
โอ้มังคุดก็งามอยู่ตั่วล่ะเนาะ
มังคุดนี่งามมัดงาม ตัดต้นยางออกแล้วแค่แดดบักใหญ่ยังว่าผมก็ขึ้นมาใหม่อีกตัวนี้
ครับ
ว่ามันสิตายตอนนั้น
ที่ส่วนใหญ่ก็ใบดำเด้ ตามไอ้เนี่ยมึงว่าหวานเป็นน้ำน้ำ
ครับเป็นนำน้ำอีหลีน้ำคำ
เดี๋ยวนี้เซาแล้วเด้บัดทีนี้
ครับ
เซาแล้วเด้
มันสิเป็นอยู่ในช่วงตอนที่ฝนขาดฝนทิ้งช่วงอะ น้ำคำ เวลาเรารดมันก็เลยเป็นกลายเป็นแบบนี้ คันตราบใดที่ฝนยังตกอยู่นี่มันก็บ่เป็นหยัง
ย่างไหมพี่จี
เพราะว่าเป็นน้ำใหม่อยู่ตลอด
เอาพี่
เบิ่งมังคุด มังคุดนี่ได้ใช้ทางใบบ่
ใส่คือกัน
นี่ทางใบคันใช้ ลักษณะมัน ใบสิไหม้ตั๊ว มันรับธาตุอาหารบ่ได้คือทุเรียนเด้ครับ
ผมก็ยังว่า ผมว่าจะไปถามคนอยู่ ผมก็บ่รู้จักว่ามังคุด
บ่ครับ ทางใบนี่มังคุดบ่ให้ฉีด ใส่ตั้งแต่ทางดินครับ
โอ้
ครับ มันแพ้
ยาฆ่าแมลงก็ฉีด
ฉีดทุเรียนปุ๊บ
ก็ได้อยู่ครับ ยาฆ่าแมลงก็ได้อยู่ แต่ว่าหากฉีดปุ๋ยทางใบของเขาบ่ได้เลย
โอ้ สิได้ฮู้จักไว้คือกัน
ครับ ได้ใส่แต่ทางดินมังคุด เพราะว่ามันสิฉีดทางใบนี่ ใบมันสิไหม้เลย มันบ่รู้ว่ามันเป็นนำจั่งใดของมันนี่
วายดินท้อง เอา ฉีดทุเรียนก็ย่างฉีดไล่ก็ไปพร้อม <laughs>
ผลของการฉีดธาตุอาหารใส่ใบมังคุด
มันบ่ฉีดทางใบติ
ครับผม มันส่วนมากมันมักทางดิน ตัวนี้
บ่ได้ฉีดบาด
ไอ้พวกยาฆ่าแมลงนี่ มันบ่มีหยังมากินมันดอกตัวนี้ ใบมันใหญ่มันหนา มันสามารถปกป้องตัวของมันเองได้
แต่ปุ๋ยทางดินก็พอสิได้ฮู้จักบาดทีนี้
ครับ ใส่แต่ทางดิน เวลาฉีดยาบ่ต้องฉีดใส่ทางใบ สำหรับมังคุดครับ เบิ่งสระน้ำดูล่ะบัดนี้
โอ้ สมพอแม่นมันเป็นที่
ครับ
ของอีขึ้นมาเนี่ยก็ฉีดยาทุเรียนกันนำมันต่อขึ้นพร้อมกันแล้วเนาะ
มา นี่ล่ะคันถืกปุ๋ยทางใบ มันสิเป็นจังซี่ล่ะ มังคุด
โอ้
ใบมันแพ้ปุ๋ยทางใบตั๊ว มังคุด
ผมก็รู้คือกันแล้ว ครับ ผมก็ได้
นี่แหละเป็นการขาดธาตุอาหาร ตัวนี้น่าสิเป็น
ขาดแล้วนี่
ขาดธาตุเหล็กตัวนี้ มังคุดนี่ มังคุดสิใส่แต่ทางดิน ถ้าใส่ทางใบนี่
3 ปี บ่ได้ 3 ปี สิเข้า 3 ปี มันต้องใหญ่กว่านี้
โอ้ หลายต้นอยู่ตัวนี้มังคุดว่ะ
ใช่ แต่เขากล้องนี่ค่ะ
เก้าต้น
ขนาดสิตายไปเลยก็ยังนำเลยเฮ็ดอยาก
เนี่ย น้ำแต่ว่า
คนไปใส่ก็ไป
แหนปกมันอยู่นี่
โอ้ นกเป็ดได้มาลงบ่คุมื้อนี่
ลง ลง
ลงคือเก่า
คุมื้อนี่บ่ลง แต่ว่าหน้าแล้งห้อย น้ำขุ่นอีหลีเลย จะห้อยนกเป็ดเล่น
โอ้
แหนแตกหมดเลยเหรอ
แต่ว่าผู้ข่อยก็ใส่น้ำหม่องนี้เด้ ใส่อาบ ใส่ล้างถ้วย ใส่หยังก็น้ำหม่องนี้เด้
ครับ
มันก็สิมีแหน่อยู่แล้ว เพราะว่าฮูน้ำ
คือน้ำบ่อนี่เพียงพออยู่แม่นบ่ครับ แต่ละปีสำหรับทุเรียน เพราะว่าน้ำมันเลิกเนาะ
พอ เพราะมันมีฮูน้ำฮูใหญ่แก่
ครับ ครับ
มันถืกฮูน้ำพอดี แต่ว่ามันเป็นห้วยแล้วเลยมาคั่น
ครับผม
ปั้นลัดแง่ห้วย
แสดงว่าระบบน้ำนี่ผ่าน บ่มีปัญหา ก็สิมีปัญหาตั้งแต่ทุเรียนทางใบทางดินเท่านั้น กับมังคุดนี่ก็คือแนะนำแล้วเนาะว่าบ่ให้ฉีดทางใบ
สิเข้าใจว่าที่สิ
ครับผม ใส่ได้แต่ทางดินมังคุด เรื่องยาแมลงนี่บ่จำเป็นต้องฉีดเพิ่นก็ได้ บ่มีหยังมากินเพิ่นดอก
ข้อยก็ว่าแต่ว่าแดดไหม้มันบ่ แดดไหม้มันบ่อยู่
บ่ครับ มันเค็มทางใบ มันบ่มัก
บัดสิได้ฮู้จักบ่ฉีด
ยอดมันคืองอ
ครับผม
ยอดมันคืองออยู่บัดนี้
<laughs> มังคุดนี่ต้องทางดินอย่างเดียว
โอ้
ให้เบิ่งทุเรียนน้อยสามไม้ดูบัดนี้
ต้นเหลือง
ครับ
เชื้อราเหรอวะ
ครับเชื้อรามันก็แม่นอยู่คือกันได้ฉีดยาราบ่ซั่น
ฉีด
ก็บอกเพิ่นให้เอาใส่
ก็บ่ทันได้ใส่
ตลอดแต่เราหันมาโอ้ใส่ดูล่ะก็ซั่น
ครับ
ก็เลยบอกเขาบอกในดินทองเขาก็ว่าให้ใส่เชื้อราฆ่าแมลงสนุกกับพ่อเนาะสามอย่าง
ครับ
เชื้อราไอ้ผงสีชมพูเนาะ
ดินทองมัน
ดินทองนี่มันเป็นยาชีวภาพบ่ครับเป็นปุ๋ยทางดินมันบ่
คล้ายๆปุ๋ยเด้หัวปุ๋ยนั่นล่ะคันแม่นน่ะปุ๋ยเกล็ดคล้ายๆปุ๋ยเกล็ดปุ๋ย
โอ้ปุ๋ยเกล็ดบ่
เออ
ปุ๋ยเกล็ด
เป็นแบบนั้นล่ะ
บ่รู้หรอกว่าเป็น
ครับ
ชีวภาพก็เป็นคือว่าเอามาใส่แล้วมันถูกใจนะมันดี
แล้วเนี่ยจังเสีย
นั่นล่ะ
นี่ล่ะที่ว่าต้นสามเอาดินใหม่มาใส่
ดินใหม่มาใส่อันนี้ต้นเก่ามันบ่เลย
มีต้นเก่านี่
นี่ต้นเก่า
ก็เลยลองก้นดินใหม่มากองข้างกัน
โอ้เอาดินมาจากไสครับ
แกมาจาก
เนี่ยแกมาจากกันบ่อดินข้างเถียงนาเก่าเนี่ย
โอ้ลูกรังผสมเหนียว
แม่น
เป็นดินพื้นล่างว่าเถอะนะ
หนาเทิงอยู่ดิ
หนาเทิงอยู่บ่
หนาเทิงอยู่
ขนาดเทิงมันคือสิมีปัญหา ตามจริง
มันเก็บความชื้นบ่ได้เลย
ตามจริงมันดินพื้นล่างพุ่นเด้สิมีปัญหาเพราะว่าธาตุอาหารมันบ่มี
มันมีหม่องของปัญหาหม่องที่ว่าเอาดิน
มันแห้ง
มาถมหญ้าหญ้าอยู่เหงามันเลย
ตั้งแต่กับหญ้านะ <laughs> มันบ่ล่ะเอาหญ้าเอาดินมากบปึ๊บลงเลยบัด
ตัวอย่างไง
ไอ้ว่าเขาขึ้นน้ำไปน้ำไปเอ็นน้ำมันสิลอดมาช่วงหญ้าเพราะเน่ามันน้ำมันระบายออกได้ง่ายอะนะ
ครับ
ตามที่อยากงามงามอยู่ออกยอดเออผ่านระบาดนี่มันไปมาบัดเขาหนาแรงมาเอา
แล้วทุเรียนน้อยจังซี่นี่ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกันเลยบ่
เป็น
แม่นมันเป็นหยังบ่ฮะ
เป็นครับ ปุ๋ยมันแห้งเกินไป
มันนี่กับสูตรเดียวกันเดี๋ยวมันใส่
สูตรมันสูง
มันสูงบ่
แล้วเวลาใส่เดี๋ยวบัดนี้ใส่จังได๋
ใส่สิแล้วอ้อมไกลๆสิแล้ว
เออคันอ้อมไก่มันก็ได้อยู่ แต่ว่าทุเรียนน้อยจังซี่มันก็ต้อง
อ้อมมากสิ
ใส่อินทรีย์เคมีแล้วจังสิเหมาะ
มันแห้งเกินมันเลย
ครับมันแห้งครับบ่
กลายกำลังสิงามกลายเป็นฮากเน่าอีกเข้มอีก
ใบนิดหน่อย ถ้าเบิ่งมันสิเวลาคันมันฟื้นตัวมันได้มันสิสลัดใบเก่าทั้งเบิดเลยเดะนี่สิกลายเป็นใบใหม่
แม่น
แล้วก็จังมาให้ปุ๋ยทางใบมันอีกเทื่อหนึ่งบัดทีนี้
ครับ
ครับ นี่คือการฆ่าธาตุอาหารแล้วนี่บ่ซั้นก็แม่นเข้ม
เข้มเข้มปุ๋ย
แต่มันเข้มผมว่า
แม่น ผมว่ามันเข้มอยู่แล้วนี่
เข้มมาใส่ซุ่มใหญ่ซุ่มนี้มันก็ใส่อยู่พร้อมกันเลย
ต้นน้อยๆนี่ใส่จักกำมือนี่
ใส่กำหนึ่ง
กำหนึ่ง
กำหนึ่งใส่บาง
คันใส่กำหนึ่งบ่ได้ใส่ใกล้ปานใดมันก็บ่น่ามีปัญหาปานนี้เดะ
ปุ๋ย สามโปอย่างใหญ่นี่ก็สิใส่ประมาณแล้วบ่แล้วเบิดสวนเลย
นี่ต้นนี้ต้นปลูกจะพร้อมหมู่นี่
ครับ อ๋อก็ถือว่าใส่หน่อยอยู่ถือว่าใส่หน่อย
จะพร้อมหมู่เขาผมมันบ่ไปหนามาหลังเลย
ครับ
แต่เฮ็ดตามเพิ่นมาแนะนำไว้หั่นล่ะ
ครับ
เราจะใส่หลาย
มีจักสายพันธุ์นี่
ในสวนนี่ก็คันแม่นรวมกับของสามแล้วก็มีสองสายพันธุ์โมซันคิงกับหมอนทอง
ครับ เป็นมูซังคิงกับหมอนทองเนาะ
แต่ว่ามูซันคิงก็บ่หลายต้นดอก
นี่ดิ แม่นบ่
แม่น เนี่ยต้นสามไม้คือกันนี่
แม่นสามไม้บ่ตัวนี้
แม่น นี่ล่ะต้นสามไม้หั่นของเก่ามันอยู่หั่นแต่กี้
ปลูกได้โดนปานใดแล้วนี่ ปีละมั้ง
บ่
บ่ถึงบ่ครับ
บ่ทันฮอดปี บางคนสิมาบางอย่าง
เกี่ยวข้าวแล้วนี่แหม
โอ้
ประมาณเกี่ยว
ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ซั่น แต่ว่าทางใบนี่
แต่ว่าก่อนสงกรานต์อยู่ สามก่อนสงกรานต์เลย เพราะว่าน้ำเฮาไหล
แต่ว่ามันเป็นหยังมันคือเป็นจุดเหลืองๆจังซี่นะ
จุดเหลืองๆสิ
แต่ว่าเพิ่นเอาเมืองให้มันเป็นเพลี้ยหอยนี่ แต่ว่าตอนซื้อเบี้ยมามันนี่มันเป็นเลยเด้
ครับ
อันพ่อใหญ่เจ้าสิได้ฉีดยาได้นี่เห็นบ่ เขาบอกเจ้าอย่าขี้คร้านใส่ยาเสียหลายเห็นบ่นั่น
สารอาหารบ่
เพลี้ยหอยเจ้าหีดนี่เดี๋ยวค่อยว่า
เอ อ
โอ้ย เพลี้ยหอยเดี๋ยวยังไม่เห็นกิน
เป็นส่วนมากสิเป็นแต่เบี้ยซื้อมาสาม
ครับ ซื้อมาจากไสครับ
มันไปเอาอยู่สองหม่อง อยู่บ้านนาสิงห์หม่องหนึ่ง แล้วก็อยู่อั่นนาสวรรค์หม่องเพิ่นขายต้นไม้หม่องหนึ่ง
โอ้ แสดงว่าเป็นเบี้ยไม้เบี้ยแก่เด้นี่
ตามที่แรกก็ยังงาม
เบี้ยข้ามปี เบี้ยข้ามปี
เบิ่งง่ายๆว่าเพลี้ยหอยบ่นั่น
แต่ว่าก็ถือว่ามันติดเร็วอยู่เด้
เจ้าอยู่ยังมาขาเพลี้ยหอย
คันปลูกแค่ 6-7 เดือน
มันก็มียาฆ่าเชื้อราอยู่หั่นเด้ อิหยังเขาเอิ้น
ยาราติ โอ้ นี่บ่ มันเป็นเพลี้ย
นั่นเจ้าจะได้ฉีดเลย
เบิ่งใบ เบิ่งใบ
เบิ่งผี เบิ่งผีมันเป็นจังสัตว์
เนี่ย คันไผรู้ก็คอมเมนต์มาให้แหน่เด้อครับนี่ เป็นหยังนี่
บ่ใหญ่แล้ว คัน
ผมก็บ่เคยเห็นคือกันเด้
คันสิฟาดใต้ใบคัก
แต่กี้มันมีสวนอยู่ข้างๆกันเป็นโรคอันนี้ล่ะ เบิดเลย เบิดสวนเลย
ใบอ่อนมันก็เป็นตัวนี้
กินสารอาหารบ่ได้ดอกคันอย่างนี้เนาะ
เนี่ย
บ่ได้เลย
เห็นบ่ใบอ่อน ใบอ่อนก็เป็นคือกัน
มันก็ดูเอาน้ำเลี้ยงเบิดล่ะ คือใบหั่น
อืม
ไปซื้อเบี้ยนี่มันบ่โอเค บ่โลด
ลักษณะคือจั่งว่าเอายาฆ่าหญ้ามาฉีด คือว่าแต่ทีแรกอะเนาะ คือจั่งว่าผู้ใดลอยเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดแม่นบ่
อาจสิเป็นบ่ ฉีดยามันหญ้าหนาอยู่เด้
ครับ
อาจสิมีโอกาสปลิวใส่ได้
แพ้ยาฆ่าฉีดหญ้าบ่
เอาทางเดียวกันบ่
บ่ เวลาเราฉีดพื้นเนี่ย ยามันปลิวมาใส่แหม
โอ้ ครับ แม่นอยู่ เขามันลมฉีดบ่ได้เด้
อ้อมเบิด มันหญ้าสูง ก็พยายามฉีดปีนออกสินะ เอาเป็นก็เป็น
ขนาดเวลาลมแฮงๆนี่บ่สมควรสิฉีดครับ คันยาฆ่าหญ้านะ
ลมแฮงบ่ได้ฉีดดอก
ครับ
ลมค่อยๆนะ แต่ว่ามันหัดต้นน้อยเนาะ ฉีดอยู่พุ้นมันก็
อาการ
ปลิววันมาอยู่เด้
ลักษณะนี้ผมก็บ่เคยเห็นคือกันเด้
แต่ว่าข้อยว่าเบี้ยซื้อมาสามเป็นบ่ทุกต้น
แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่บ่
แสดงว่ามันเป็นมาแต่นำ